โอเคครับ สวัสดีครับนี่อยู่กับในเกม Roblox แบบ Blox Fruits นะ วันนี้เราก็กลับมากับเพื่อน แล้วเราก็มาอยู่ในรหัสที่โดนตกไปที่แล้ว นะก็มาสู้กับรหัสเดิมก็คือรหัสที่สู้ไปคราวที่แล้ว ที่ใช้ไปคราวที่แล้วสิ นะ ก็มีมาใหม่อีกคนนึงนะ ก็คนที่ตามมาจาก Minecraft นั่นแหละ โอเค ให้เป็นการเสียเวลามากไปกว่านี้เราเอ่อ เอ่อมาสู้กันเลย ก็เป็นผลประตูโอเด้งนะ งัดก็ โอเค ก็ชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วย แบตก็จะหมด โอ้โอ้โอ้ โอ้ โห โห กีตาร์ไม่ได้ใช้เลย ยกสอง กีตาร์ไม่ได้ใช้เลย โอเค อย่างนั้นแหละ เออ อีกไม่ทัน เออ เบลอเบลอเบลอตายอีกแล้ว เฮ้ย มันจบไปอ่ะ ยกสาม ฮะ เออ ง่ายติดคืออีกโอ้ย เอ็กเอ็กเอ็ก โอ้ ว้ายจบไปอ่ะ รอบสี่ โอเคอาจจะสู้เยอะอะครับ คลิปนี้ เพิ่งอ่านได้สองนาทีเอง เอาไม่เข้า มันไม่เข้า โอเคเข้าละ อ่าส่วนใครที่อยากเล่นด้วยก็ คอมบูดมาได้คอมเมนต์มาได้นะ โอ้โหอย่างแรง โดนไปสอง skill เอง นี่เหลือสองร้อยอ่ะเดี๋ยวบอก ท้อใจจริงๆเลย คลิปนี้จะไม่มีการอ้างใดๆครับเดี๋ยวโดนหาว่าอ้างอีกโอ้ย โดนหาว่าอ้างตลอด แล้วมันไม่เข้าเกมดี เกมโคตรดี เกมเขาทำมาดีเกินครับ สวย เอาแล้วปิงแล้วปิงเฉย แล้วปิงโอ้โห เคสวยเอ็กชัน เอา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 ค้างเฉยโอ้โหย เอากดผิด เอา ฮ่า ไม่ โคตรแหลกเลย เนี่ยอ้างอ้างโดนหาว่าอ้างง่ายเลย โหและเน็ตก็โคตรจะปิง เอ้าแล้ว skill ต่อไม่ได้โอ้ย แล้วมาจัดไง โอ้โหแล้ว skill ไปทางไหนวะน่ะ ขึ้นฟ้าก่อน เราต้องเล่นแบบลาโมชระเวง อ้าวอ้าวแล้วโอ้โห เอาแล้วปิงโอ้ย โอเค โดนกีตาร์ไหมไม่โดนนะ ยกนี้นาน ยกนี้นาน อ้าเอกขึ้นไปสิ เอ้า โอ้เล่นเน็ตอย่างปิง โอ้ย อ่าโอ้ย สวย หลบมาได้ หลบมาได้ โอเค ไม่สวยละ เรียบร้อย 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 ว้า นึกว่าจะยืดเยื้อได้ <laughs> บอกเลยครับ คนที่สู้เขาเก่งมาก <laughs> คนที่สู้เก่งมาก ไม่ ไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวโดนหาว่าอ้างครับ ไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวโดนหาว่า จิงโจ้อะต้องจิงโจ้อะ โอ้โห แล้วโซไปนู่นเลย แล้วผมโซอะไรของผม ฮะ อ้าวแล้วไม่โดน skill ดาบ what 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 งงดี งงดี เออ โคตรปิง ไม่โคตรปิง โคตรแหลก เอ้า แล้วกดกีตาร์โอ้แล้วเครื่องสั่น โอ้ยเนาะโอ้ย โอ้ย แล้วปิง แล้วปิง โอ้